สวัสดีครับผมจากเพจบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยครับผมบอยศิริชัยครับ
สวัสดีค่ะ แม่แตนใจเกินร้อยค่ะ แม่น้องบอยศิริชัยค่ะ
สิพาทุกคนมาเบิ่งสิ่งนี้ครับแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตกดแชร์กัน เมื่อนี้เอาเป็นว่าแบบบ่ได้นอนเลยเพราะว่า สวัสดีครับ เมื่อนี้เป็นบ่ได้นอนเลยดินี่มื่อนี้สรุปแล้วคือบ่ได้นอนเลย นะครับมาแต่เช้าก็มาเฮ็ดธุระมารับของนี่แหละครับ มันเป็นของที่มีมูลค่าผมบอกเลย2 ล้านบาท2 ล้านบาทเพื่อความอลังการตอบแทนแฟนคลับแล้วก็ เจ้าภาพปีสิมานี่นะครับ ปีสิมานี่บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วน
คือ อลังการแท้แน่นอนค่ะ
นะครับ
ส่วน
ขนจากประเทศจีนมาถึงแล้วนะครับ2
ผล
ล้านบาทไปเบิ่งว่า2 ล้านบาทมีอย่างแน่มีหน่อยมีหลายส่ำใดมัสยา มัด โอ้ย มา2 ล้านบาทมีอย่างแน่ครับมีอะไรเท่าไหร่ นี่นะฮะอันนี้ก็เพิ่งแพ็คส่งมาจากโรงงานประเทศจีน เดี๋ยวพามาเบิ่ง
หมอก็มาถึงวัน2-3 มื้อได้ค่ะของมันก็มาถึงค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งออเดอร์ก่อน บอกเลย2 ล้านบาทช่วยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับปีหน้าคือจัดหนักแน่นอนแล้วจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยนะครับ มีคอนเสิร์ตใหญ่ของพี่น้องแฟนคลับติดตาม โอ้เขียวตอง อันนี้เป็นเขียวตอง อันนี้เป็นขนเขาเรียกว่าถ้าสั่ง จากโรงงานต้องใส่ต้องเอ่ยว่าขนซินเดอเรลล่านะครับ อันนี้ต้องเอาไปพึ่งแดดโอ้ยไง นี่เห็นป่ะฮะ กล่องมือแม่